แรกมันมันนึกไม่ได้นะ จนไปทั้งเข้ากรรมฐานนะตอนที่ป่วยแล้วเข้ากรรมฐานนะ มันก็ปรากฏขึ้นมาเลย เพราะนั้นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญท่านพูดว่า ผู้ที่เจริญพระกรรมฐานเนี่ยจะรู้กฎแห่งกรรม เรื่องนี้อาตมาเชื่อมั่นล้านเปอร์เซ็นต์ เชื่อมาตั้งแต่เป็นเณรแล้ว เพราะอาตมาก็เห็นสภาพอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เป็นเณรเลย นะตั้งแต่เป็นเณรเลย คือปฏิบัติธรรมเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้ขออนุญาตเล่าย้อนไปนะฮะ ตอนนั้นไปช่วยพระท่านขัด ขัดเมรุ จะทาสีกันใหม่พระท่านจะทาสีกันเราเป็นเณรก็ไปช่วยท่าน ทีนี้ไอ้ฝุ่นละอองมันมันมันโดนตามผิวหนังเราคงแพ้นะ มันก็เป็นผื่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 นแล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นตุ่ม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 ใสๆนะ คล้ายๆอีสุกอีใสคล้ายๆอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่นะ น้ำก็จะแตกมาโอ้ย น่าเกลียดมากเลย แต่ว่าโชคดีมันไม่ขึ้นตามหน้า มันจะขึ้นตามมือตามอะไรเงี้ย พระก็เลยบอกว่านี้หยุดเถอะเพราะว่าน้องใส่จะแพ้ แพ้ฝุ่นพวกนี้แหละแต่ว่างั้น ทีนี้โยมข้างๆวัดเนี่ย เขาเป็นหมอแผนโบราณ หมอพื้นบ้านนะ โยมเขาก็เอาใบพลู มาเคี้ยวกับเหล้าขาว เสกคาถาแล้วก็พ่นเขาเรียกพ่นลมพิษอะไรพวกเนี้ย มันก็เย็นนะเย็นแต่ว่า พอหมดความเย็นไปมันก็ มันก็ไม่หาย <coughs> ทีนี้พระที่อุปถากพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมัยนั้นนะนะ มีชื่อเล่นว่าหลวงพี่โบโซ หลวงพี่โบโซเนี่ยแกก็ไปกราบเรียนหลวงพ่อว่า เณรเป็นแบบนี้ และไม่ยอมไปหาหมอแต่ว่าใช้หมอพื้นบ้านรักษา หลวงพ่อบอกว่าถึงไปหาหมอก็ไม่หายหรอก หลวงพ่อท่านพูดกับหลวงพี่โบโซว่า ถึงไปหาหมอก็ไม่หายหรอก ให้ไปให้เณรน่ะไปเข้ากรรมฐานสามวัน สามวันสามคืนเข้ากรรมฐาน และจะรู้กฎแห่งกรรมที่ตัวเองทำไว้ หลวงพ่อจะบอกก็ได้แต่ว่ามันไม่ขลังหรอก ต้องให้เจ้าตัวเขารู้เอง หลวงพี่โบโซ่ท่านก็เดินมาหาอาตมามาเคาะห้อง มาเล่าให้ฟังว่าเณรเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าให้เข้ากรรมฐานนะ อะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็เป็นเณรก็ มีหน้าที่ถือปิ่นโต <coughs> ตามหลังพระไปบิณฑบาต มีเณรอยู่สองรูป ที่วัดอัมพวันเนี่ยมีพระบิณฑบาตสามสาย เขาเรียกสายเหนือสายใต้สายแม่น้ำ สมัยที่อาตมาอยู่นะปัจจุบันนี้จะบินกี่สายอาตมาไม่ทราบนะ ที่เราเป็นเณรหนึ่งในสองรูป ก็ต้องไปกับพระ ส่วนอีกรูปอีกสายหนึ่งอ่ะ อีกสายหนึ่งคือมีเณรสองรูปใช่ไหมฮะ และอีกสายหนึ่งไม่มีเณรพระต้องต้องถือเองนะ ทีนี้ถ้าเราไปเข้ากรรมฐานจ้าพระก็จะต้องถือเองอีก ก็เลยเช้าก็ไปช่วยพระท่านบิณฑบาต พอฉันเสร็จก็เข้ากรรมฐานไปอะไรอย่างเงี้ยทำกิจวัตรครบหมดทุกอย่าง พอปฏิบัติธรรมไปนะ ผิวหนังเนี่ยโอ้โหมันแสบ แสบร้อนมากเลยทั้งแสบทั้งร้อน โอ้โหมันพูดไม่ถูกคน ไม่ประสบด้วยตัวเองไม่รู้นะ ทั้งแสบทั้งร้อนน้ำตาไหลเลยนะ แล้วกำหนดแสบเนาะร้อนเนาะอะไรพวกนี้นะ <coughs> เนี่ยมันไออย่างเงี้ยหมอก็ถึงไม่ยอมผ่า ทีนี้ปรากฏว่า ก็เห็นภาพเนี่ยที่บอกว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญท่านบอกว่า นั่งกรรมฐานแล้วจะรู้กฎแห่งกรรมมันจริงนะ เห็นภาพเลยฮะชัดเจนแจ๋วแหววเลยเหมือนเรา เหมือนถ้ามานั่งแล้วลืมตาเห็นพระรูปนี้ที่นั่งอยู่หน้าธรรมา เห็นแบบนี้เลยแหละ คือ ตอนเป็นเด็ก ญาติโยมรู้จักปริงหรือไม่ จับปริงมา จับปริงมาแล้วก็เอา ไม้เสียบลูกชิ้นน่ะ ปักมันด้านหนึ่งแล้วก็ยืดตัวปริงแล้วก็ปักอีกด้านหนึ่ง ตากแดด โยมรู้จักชันยาเรือไหม อ่ามันเป็นผง ขาวๆเหลืองๆอ่อนๆนะนะ ก็เอาชันยาเรือเนี่ยมาโรย ไอ้ผงชันยาเรือนี่มันโดนไฟไม่ได้นะ พอโดนไฟมันจะเป็นยังไงฮะมันจะฟูขึ้นมาเลย เนี่ยเอาตากแดด แล้วก็ผงชันมาโรยแล้วก็จุดไฟฟูเลย ตัวมันก็บิดไปบิดมาแต่มันก็บิดได้ไม่มากเพราะว่าหัวท้ายมันถูกอะไร ถูกตรึงไว้ด้วย ไม้เสียบลูกชิ้นของเรา ทรมานทรกรรมชีวิตสัตว์ อาตมาเนี่ย เชื่อพระพุทธเจ้าล้านเปอร์เซ็นต์ พระพุทธองค์ท่านบอกไว้เลยว่า คนที่เกิดมาอายุสั้น เพราะชาติที่แล้วชอบฆ่าสัตว์ คนที่เกิดมาแล้วเจ็บป่วยง่าย จะเป็นชาติที่แล้วหรือชาตินี้ตอนวัยเด็กอะไรก็แล้วแต่ ชอบเบียดเบียนสัตว์ให้ได้รับความทุกข์ทรมาน คนที่เกิดมายากจนข้นแค้นแทบจะไม่มีข้าวสารกรอกหม้อกินนะ เป็นเพราะว่าไม่เคยทำทานไว้ก่อน แต่บางคนเกิดมารวยเหมือนคาบช้อนเงินช้อนทองมา ยังคิดว่ามีไหม เพราะชาติที่แล้วเขาทำทานไม่เยอะ บางคนเกิดมาขี้เหร่ เพราะชาติที่แล้วเป็นคนอิจฉาริษยาและมักโกรธ บางคนเกิดมาหน้าตาสวยงามจิ้มลิ้มพิมพลาย เพราะชาติที่แล้วเป็นยังไง เพราะว่าชาติที่แล้วเขาเป็นคนจิตใจเมตตาอารี แล้วก็มีศีลอะไรอย่างเงี้ย และอื่นๆอีกหลายอย่าง ที่พระองค์พระองค์ทรงตรัสไว้มันเรื่องจริงหมดเลยนะ เนี่ยก็เห็นภาพนั้นเลยของหูรู้เลยกฎแห่งกรรมนี้เอง ก็พยายามแผ่บุญกุศลไป อยู่มาพักใหญ่ๆนานเหมือนกันนะ มันก็ค่อยๆหายไปหายไป โรคที่เป็นนะ แล้วก็เจอสภาวะอย่างนี้อีกแล้ว